ตอนนี้ยอดหายไป2คน มันก็แบบ
ก็คือ เรากับเพื่อนเรา
ใช่
แล้วตอนนั้นเราไปอยู่ไหนฮะที่ยอดหาย
ผมก็หลบเอาเหล็กเสร็จปุ๊บผมก็หลบอยู่ตรงแถวบล็อกน้ำเสร็จปุ๊บพอพวกส่งสัญญาณก็ประกบกันเข้าไปเลย
ก็เดินว่าหัวแบบว่ามันบรรจบกันอะ
เสร็จปุ๊บ ใช่
แล้วเป้าหมายเราอยู่ตรงกลาง
ปุ๊บใช่
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเพื่อนก็ฟันปุ๊บฟันเสร็จวิ่งมาทางผมนะผมก็ฟัน
ครับ รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ EP นี้นะครับผมนำทุกคนมาพบกับแขกรับเชิญนะเป็นถึงระดับหัวเรือแห่งจังหวัดนนทบุรีเสือปุ่นปชน3
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เสือปุ่นฉายานี่ได้มาไง
เมื่อก่อนเกเรครับปล้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งฉายาให้
ปุ่นนี่คือชื่อสมัยตั้งแต่เกิดมาเลยไหมฮะ
ใช่ครับแม่ตั้งให้แม่ตั้งให้ครับ
เสือปุ่นนี่เป็นคนเกิดที
ผมเกิด่ที่นนทบุรีครับแต่ผมไปโตที่เชียงใหม่ก็เรียนอยู่ที่ประชาอุปถัมภ์จนถึงป.2 พอป.3 ก็ขึ้นไปเรียนที่เชียงใหม่ครับเพราะแม่อยู่ทางนู้น
ทีนี้เรียนจบชั้น
ม.3
สมัยเรียนนี่ก่อนจบม.3 นี่เกเรไหมฮะ
เก๋เขาก็ม.1ก็อีกโรงเรียนหนึ่งม.2ก็อีกโรงเรียนหนึ่งม.3ก็อีกโรงเรียนหนึ่ง
โอ้โหก็แสดงว่าเริ่มรู้ตัวเองว่า
ใช่ครับเริ่ม
แววเกเรนี่ตั้งแต่ม.1 แล้ว
ใช่ครับใช่
ถูกไหมฮะ
ก็ย้ายตามโรงเรียนมาจบภาคค่ำ
ก็ที่อยู่ที่เชียงใหม่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
แล้วเรียนต่อไหมฮะ
ครับครับ ไม่ทันได้เรียนต่อครับเข้าไปอยู่ข้างใน
สุดท้ายก็ต้องพลาด
ใช่ครับโดนตอนนั้นโดนขับรถประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
อายุเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นประมาณ15ก็
ขับรถใหญ่แล้ว
ขับมอไซค์ตอนนั้นใช่พาแฟนไปส่งโรงเรียนแต่ไปชนเขาตาย
มอไซค์ อ๋อคือว่าเสียชีวิตด้วย
ใช่แฟนเราเสียชีวิต
คราวนี้เขาแจ้งข้อหามาเป็น
เขาแจ้งขับรถประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ผมเคยถ่ายทอดมาก็คือว่าส่วนมากก็คือสถานพินิจก็จะส่งพวกบ้านเมตตาบ้านอะไรแต่ทีเนี้ยอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ครับใช่ เชียงใหม่มันเป็น
เขามีบ้า
มัน
นเด็กไหมฮะบ้านเยาวชน
ไม่มีอย่างนั้นมันมีที่เดียวเลยคือสฝสถานฝึกและอบรมอะไรเงี้ย
ที่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
เป็นไงความรู้สึกแรกที่เราต้องเข้าไป
ตื่นเต้นครั้งแรกนะครับเราก็15เองอะไรเงี้ยมันก็มีกลัวๆนะเข้าไปก็ไปเจอแถวบ้าน
นะฮะ
พวกเขาก็มารับเราก็อยู่ด้วยกันนะแล้วก็อยู่ได้ไม่เท่าไหร่ก็มีปัญหากันระยะเวลา
กี่วันนะ
อยู่ได้ประมาณ
ที่เข้าไป
เดือนกว่า
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
แย่งกันอะไรเงี้ยแย่งกันขึ้นแย่งกันอะไรเงี้ย
อ๋อแย่งกันความแบบว่าความเป็นใหญ่กัน
แล้วผมไปอยู่เซต ที่นั่นก็มีเป็นบ้านเหมือนกันใช่
ครับตอนนั้นกี่คนนะที่เสือปุ่นเข้าไป
ผมอยู่น่าจะประมาณ1,000 กว่าคน
พันกว่าคนเลยนะก็คือว่าอยู่รวมกันหมดเลย
ใช่ ใช่มันรวมกันหมด
แล้วแยกเป็นหอหอหอเหมือนกันใช่ไหมฮะทีนี้มีเหตุการณ์ที่แข่งแย่งชิงดีเอาง่ายๆบ้าน
แยกเป็นหอใช่ใช่ น่าจะ ใช่ ตามภาษาใช่เด็กวัยรุ่น
อันนี้ก็จะขึ้น บ้านเราก็จะขึ้น
ครับ
แล้วเป็นไงฮะสุดท้ายมันเกิดขึ้นเรื่องจาก
ก็ไป ก็ไปขโมยมีดสูลกรรมมาลงครัวก็เล่นเล่น
ซึ่งเอามาเป็นอาวุธ
ใช่เล่นอีโต้เลยก็ไปฟันเขาฟันเสร็จปุ๊บก็โดนระงับเหตุก็คือไม่เอาเซตเราย้ายมันก็อยู่กันไม่ได้
ครับ
เพราะว่าบ้านเขาใหญ่กว่าไงเสร็จปุ๊บก็ส่งผมไปบ้านเลขที่100ถนนราชวิถีเรือนจำของจังหวัดเชียงใหม่ไปอยู่รวมกับผู้ใหญ่
แล้วย้ายไปทั้งหมดกี่คนนะมีคู่ดีไหม
ย้ายไปประมาณทางบ้านเกือบ10 คนนะครับย้ายไป
อ๋อคือว่ายกบ้านเราไปหมดเลย
ใช่ใช่เพราะอยู่ไม่ได้
แล้วนี้ในความที่ตอนนั้นเราเป็นเด็กพอเรารู้ว่าได้ย้ายถูกส่งเข้าไปเรือนจำเราคิดความคิดเขาตอนนั้นเป็นไงฮะว่า
ครับ ตื่นเต้นเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงจะเหมือนแบบศาลเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอยู่นู่นก็ดีก็ไปเจอพวกผู้ใหญ่แถวบ้านอะไรเงี้ยเขาก็มาดูแลเอานู่นนี่นั่นมาให้อย่างเงี้ยเราก็แบบอยู่ได้
ครับ
เสร็จปุ๊บผมก็ไปตัดสิน
ตอนนั้นเราทำเราคิดไว้เท่าไหร่ฮะในวันที่
ผมรู้อยู่แล้วว่าต้องกลับบ้านเพราะมันรอบแรกไงขับรถประมาทมันแค่มีผู้ปกครองศาลเด็กมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าผู้ปกครองมาเซ็นรับรองว่าจะเอาเราไปดูแลไปอะไรเงี้ยเขาก็จะตัดสินปล่อย
ก่อนตัดสิน ครับ บวกกับรอบแรกใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้ก็ตัดสินปล่อยไปก็ได้ไปอยู่ที่เชียงใหม่ที่เดิม
ครับ อยู่แป๊บเดียวแล้วตอนนี้ผมก็กลับมานนทบุรี
แล้วเป็นไงฮะชีวิต
กลับสู่วงจรเดิมเลยตอนนี้ยิงเกหนักเข้าไปอีกเคยผ่านมาแล้วเคยติดคุกมาแล้วผมก็เลยเกเข้าสู่วงจรยาเสพติด
ครับ อ้าว เพราะอะไรฮะทำไมเราถึงไปต้องพึ่งกับตัวยาเสพติด
ขายไงครับขายกะแบบก็มีตังค์ใช้มีอะไรความคิดของเด็กๆอะนะมันก็คิดว่าไม่เป็นไรเว้ยเราขายยาได้เราไม่ต้องทำงานเราก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้ไม่เท่าไหร่ผมก็มาโดนบ้านเมตตา
อ่าฮะ อ่าฮะ อายุก็ประมาณ
16
ก็คดี
คดียา
เป็นไงฮะเข้าไปทีนี้สถานพินิจเปลี่ยนแล้วนี่เราไม่เคยเข้านี่ที่นี่
ใช่ใช่ปรับตัวอีกนิดหน่อยเข้ามาก็มาเจอเพื่อนอีกเพื่อนแถวบ้านเจออะไรก็อยู่แล้วก็เริ่มเกเริ่มอะไรอีก
ครับ ตอนนั้นรอยสักก็ยังไม่มี
มีมาผมมีมาตั้งแต่เชียงใหม่แล้วครับ
เชียงใหม่แล้ว รอยสักรอยแรกตรงไหนฮะที่มีจากเชียงใหม่
น่า น่าจะเป็น คาราบาว
คาราบาวใช่คือทับเนี่ยคือมองไม่เห็นหรอกก็เนี่ยในรูปหน้า
ใช่ ใช่
คาราบาวใช่ นี่นะฮะ
แล้วก็จะเป็นนี่ไม้เลื้อยต่อนี่ตัวเนี้ย
ก็คือเมียเชียงใหม่นี่คือตรงนี้หมดเลยใช่ไหมฮะอ๋ออันนี้ประสบการณ์เรามีแล้วไง
ใช่แล้วก็หน้าอก เรามีละ
ในการเข้าบ้านเมตตาเนี่ยอาจจะเป็นรอบแรก ของที่นี่จริงแต่เรามีประสบการณ์มาแล้วก็เลยทำให้ความเกเรเรามีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่สะสมเข้าไปอีก
เรื่องเกเรของเราในบ้านเมตตาเป็นไงบ้าง
ยกหอตีกับศาลกลางมั่งเพราะศาลนนท์เด็กนนท์ไม่จะหอห้า
ครับ
ปทุมหอหกหนึ่งสองสามสี่ก็จะเป็นของศาลกลางก็เรื่องชิงยากันมั่งยาเส้นเนี่ยเขาห้ามดูดก็มีตีกันยกบ้านตีกันตีกันแต่ไม่ได้ถูกส่งไม่ได้อะไร
ยาเส้น
เสร็จปุ๊บแล้วผมก็ถูกตัดสินปล่อยอีกรอบหนึ่งใช่
ก็อยู่กันไปจนตอนตัดสินปล่อยอีก
ครับ
ปล่อยมาปุ๊บปีตอนนั้นจำได้ไหมรอบนั้นบ้านเมตตา
ปล่อย น่าจะประมาณปี39 3940 ประมาณ
ปล่อยมาทีนี้แล้วเป็นไงฮะชีวิตจากก็ยังจะ
ฮึกเหิมยิ่งกว่าเดิม ตอนนี้ก็ไม่ขายแล้วยาปล้นแทน
เพราะอะไรฮะคือทำไมความคิดเราถึงว่าเฮ้ยจากขายยามาแบบว่ากูปล้นดีกว่าเพราะอะไรฮะ
ความที่เราแบบเราอยากได้เราแบบปล้นเขาเลยดีกว่าไม่ต้องไปบิดเขาไม่ต้องไปอะไรเราคิดอย่างนี้ไง
ง่ายๆจบๆไป
ดีฝ่าใช่
ทีเดียวได้ตังค์แบบว่าเป็นมองว่าเป็นก้อนเป็นอะไรไหมแล้วการปล้นเราเนี่ยงานแรกเลยเราปล้นคนเดียวเลยไหม
ใช่ ใช่ ปล้นแถวบ้านแหละใช่ปล้นพ่อค้ายาอีกที
คนเดียวเลย ก็คือว่าฉายเดี่ยวเลย
ก็มีจะมีพวกน้องด้วยคนหนึ่งบางทีก็คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็มาโดนจับโดนเป็นคดีชิงก็เข้าไปบ้านเมตตาเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ไม่ตัดสินปล่อยแล้ว
ครับ
ตัดสินติดน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ9 เดือนหรือว่า12 เดือนนี่แหละก็ส่งผมไป16ไร่
ทีนี้ขยับไปที่บ้านอีกบ้านหนึ่งนะซึ่งตัดสิน
ครับ บ้านกรุณา
ซึ่งเป็นแบบเหมือนแบบเด็กเกเรเด็กหลายรอบ
ครับครับ
ทีนี้เข้าไปมีปัญหาไหมฮะ
ไม่เหลือครับ
เพราะว่าความเกเรเรามีอยู่แล้ว
ก็ เราก็ไม่ยอมเขาอยู่แล้วไงคือถ้าเราอยู่แล้วอยู่ไม่ได้เราก็คิดว่าเราไม่อยู่ความรู้สึกในตอนนั้นนะแล้วเด็กนนท์น่ะมันพอไปอยู่16ไร่มันเป็นรองเขาไงเพราะว่ามันเป็นชนกลุ่มน้อยแล้วผมไปอยู่กันเองอยู่กัน 3-4 คนอย่างเงี้ยไปโดนเขาบีบไปแหละเดี๋ยวมันซ่อมมันอะไรเงี้ยโดนตะกายตึกอย่างเงี้ยบางทีแล้วเราไม่ไหวอย่างเงี้ยเอาตีนพาดไปอย่างเงี้ยแล้วมือเราอยู่เงี้ย
ครับ ครับ อ๋อ มี EP ผมอะที่แบบว่า
ใช
<laughs> ที่สาธิตได้ดูนะเฮียตะกายตึก
่
มาอีกท่าหนึ่งแล้ว
นี่นะเฮียตะกายตึกก็คือ
อันนี้นะ
อันนี้พื้นก็คือเฮียตะกายตึก
อันนี้แขนของโคกจะต้องตึง
ตรงไหนก็ได้ที่เป็นกำแพงเราไปหาไว้เลยนะแต่เอาหน้าก้ม
ใช่ ขาเนี่ยขาต้องชิดติดกำแพงไปเลย
ขาต้องชิด
ขาสูงแขนตึงนะ
นี่
อันนี้คือท่านะครับ
นี่ฮะ
นี่ขาไต่กำแพงไปแขนลงพื้นแขนตึง
เนี่ยขนาดนี้ผมแขนยังสั่นเลยนะ
แขนสั่นแป๊บเดียวก็สั่นแล้ว
แขนยังสั่นเลยนะ
ใครทำใครก็สั่น
มันก็เลยทำให้เรา
มันทำให้เราสะสมไงเราก็ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องมาโดนอย่างนี้วะแล้วพอดีมามีแผลพอดี
ในใจ ครับ
ครูพอดีที่ย้ายมาด้วยกันนะเขาก็ย้ายกลับไปนนท์เซฟยากลับมา
ยาตั้งยาเส้น
ยาเส้น ใช่ยัดเสียมาไงตามเป็นลูกแหนมยัดมา
ยัดตูดเข้ามานะเอ้ามันก็ไม่น่ามีปัญหาเนี่ยเพราะว่ายาเส้นเพื่อนเราเอามาถูกไหมแล้วมัน
โดนชิงไง
อ๋อ
ชิงเสร็จปุ๊บไม่ให้ก็เลยเตะหน้าเพื่อนเราไปบวกกับความที่เราไม่ไหวด้วยก็เลยชวนกันเลยก็รอเช้ามันต้องวิ่งไงวิ่งเสร็จปุ๊บผมก็ไม่วิ่งละผมสองคนไม่วิ่ง
นัดกันแล้ว
นัดกันแล้ว
คนที่โดนเขาเตะหน้า
ใช่ก็ไปหาไอ้ยูซุปมันหนักไอ้ฐาน ไอ้ซุปอเล็กมาให้2 เล่ม
คนละเล่มกับเพื่อนเรา
ใช่ เอาวิ่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะต้องเข้าแถวเช็คยอดเข้าไปกินข้าวในโรงเลี้ยงตอนนี้ยอดหายไป2 คน
ก็คือเรากับเพื่อนเรา
ใช่
แล้วตอนนั้นเราไปอยู่ไหนฮะที่ยอดหาย
ผมก็หลบเอาเหล็กเสร็จปุ๊บผมก็หลบอยู่ตรงแถวบล็อกน้ำเสร็จปุ๊บพอพวกส่งสัญญาณก็ประกบกันเข้าไปเลย
ก็เดินว่าหัวว่ามันประจบกัน
ใช่
แล้วเป้าหมายเราอยู่ตรงกลาง
ใช่เสร็จปุ๊บเพื่อนก็ฟันปุ๊บฟันเสร็จวิ่งมาทางผมนะผมก็ฟัน
เหตุการณ์ครั้งนั้นก็
ฟันอะไรก็เขาเย็บน่าจะหลายสิบเข็มมานะ
โอ้โห
ฟันเสร็จผมก็มอบเลยเกาหลีบอกฟั่มไปทิ้งเหล็กเสร็จปุ๊บผมก็ฟั่มเขาก็โซโล่ผม
ทั้งสองคน
ใช่ทั้งสองคนก็เอาผมไปขังไว้ที่ห้องพ่อเขาอะ
เจ้าหน้าที่
ใช่ก็มาสอบผมผมก็บอกว่าผมโดนเขาบีบเขาตามผมอย่างเงี้ยเตะหน้าเพื่อนผมอะไรเงี้ยผมอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บพ่อผมย้ายเถอะถ้าผมอยู่เดี๋ยวผมก็ต้องโดนอีกเพราะว่าเขาเตรียมเอาเหล็กลงกันมาแล้ว จากโรงยิมมาที่นั่น
เตรียมที่จะแก้
ใช่เตรียมที่จะแก้เราแล้วพ่อก็เห็นว่าแม่งจับกลุ่มกัน แล้ว
เป็นอย่างที่เราพูดจริง
ใช่แต่เขาว่าผมย้าย
ไปที่
ไปอยู่มุทิตาบ้านมุทิตามันจะเป็นมีพวกเด็กเล็กด้วยแล้วก็ไปเจอเซตที่แบบฟันเข้ามาอีกก็มาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเซตนั้นก็6 คน
บวกเราอีก2เป็น8
ใช่ใช่
อยู่ด้วยกันเลย
ครับแต่ตอนนี้เพื่อนผมผู้คดีผมอะไปตัดสินตอนนี้โทษเป็นเยอะเขาก็เลยส่งเรือนจำนนท์เพราะตอนนั้นเพื่อนผมเขามาแท่นผลิต
โอ้
เขาไม่ได้อยู่บ้านเด็กแหละ
ครับ
ก็เลยไปอยู่เรือนจำนนท์ตอนนี้ก็เหลือผมคนเดียว
แต่อยู่คนเดียวในที่นี้คือก็บวกอีก6 คนที่เราอยู่ด้วยกันด้วยก็เป็น7 คน
อยู่เป็นเซตเดียวกัน
แต่เพื่อนคู่ใจเราไปแล้วไปอยู่เรือนจำแล้ว
ใช่ก็อยู่ไปอยู่มาจน16ไร่แหกบ้านเสร็จปุ๊บบ้านมุทิตาได้ข่าวตอนนี้ก็เอากับเขาด้วยก็เลยจะแหกบ้าน
ครับ
ก็โดนอุ้มย้ายมาที่วัยหนุ่ม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นประมาณ17จะ18แล้วน่าจะเกือบจะ18แล้ว
ทีนี้ไปวัยหนุ่มปุ๊บ
เขาก็ส่งเข้า
ปี
43
43
ใช่เขาก็ส่งเข้าแดน3ตอนนั้นแรกรับเป็นแดน3
หลายคนไหม
หลายคนครับประมาณชุดเด็กก็ประมาณเป็น10อะนะน่าจะ10กว่าคนนั่นแหละ
ครับ
รวมทั้งพวกที่อยู่ด้วยกันด้วยที่เกมฟันมาเหมือนกัน
อ๋อก็คือไปยกชุด
ไปยกชุดเลยเพราะเราเหมือนเด็กโตที่นั่นไงไปพาให้เขาปั่นป่วนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปอยู่แดน3แดน3เสร็จก็จำได้ผมไปอยู่แดน6แดน6แดนศูนยกรรมตอนนั้นแล้วก็แดนนักมวยก็อยู่กองงานทาสีตุ๊กตาเนี่ยแหละก็ไปโดยกองที่นั่นแหละที่แดนนั้น
เพราะอะไรฮะโดนกอง
ยอดไม่ถึง
อ๋
ทำบ้างไม่ทำกันบ้างอะไรเงี้ย
เขากำหนดยอดให้มาส่งเท่านี้แต่พอถึงเวลาส่ง
ใช่ใช่เราเล่นเราอะไรเงี้ยเราไม่ทำใช่
ความที่เราเป็นเด็กด้วยนะตอนนั้นเราไม่คิดหรอกว่าต้องรับผิดชอบอะไรมาก
ใช่ใช่ ไม่ได้คิดอะไรไง เราไม่คิดว่าจะต้องโดนอย่างนี้ไงไม่เคยรู้ไง
ก็คือยุคนั้นเขาไม่สนเลยใช่ไหมว่าเป็นสถานพินิจหรือศาลเด็ก
ก็มันก็จะได้สิทธิพิเศษหน่อยแต่เขาก็คงจะแบบเชือดให้ดูอะไรเงี้ยเขาก็ตีไม่ได้แบบไม่ได้เป็นเอาตายแบบเนี้ย
เขา ก็จะบอกว่าการทำโทษไม่เหมือนกับ พวกที่ติดคุกผู้ใหญ่โดนกันถูกไหมก็จะมีความซอฟต์ลงหน่อย
ใช่ใช่ใช่จะมีอภิเษกหน่อยใช่ใช่
ก็คือว่าเหมือนแบบว่าเหมือนตีสั่งสอน
ไม่เต็มที่ใช่ใช่ก็โดนไปก็เลยแบบรู้แล้วมันเป็นไงกองเจ้าหน้าที่ก็จะคีบหัวไว้แล้วก็
ก็เราก็นั่งยองๆใช่ไหม
ใช่ ตีไปปั้ง ก็โดนไป3 ทีตอนนี้ก็ดึงดังเลย <laughs> ดึงดังผมก็อยู่ได้ไม่กี่เดือนนะปี43ก็ครบกำหนดปล่อยก็ปล่อยออกมาปล่อยที่วัยหนุ่มเลย
ครับ ปล่อยที่วัยหนุ่มเลย
ครับ ปล่อยมา43ก็ออกมาข้างนอกฉายแสงเหมือนเดิม
ก็คือไม่มีความเข็ดไม่มีความที่แบบว่าจะเป็นคนดีหรืออะไร
ไม่มีเขต ตอนนั้นไม่เคยคิดเลยก็คือแบบ
ไม่เคยคิดเลยนะบวกกับ
ไหนๆแล้วก็เอาให้มันเต็มที่ไปเลย
คือคิดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ความรู้สึกเราคิดอย่างนั้นไปเลยเพราะตอนนั้นแม่ก็ไม่อยู่แม่ก็ไปอยู่ใต้เพราะพ่อกับแม่เลิกกัน
โอ้ ครับ
แล้วผมเข้าบ้านไม่ได้เพราะบ้านผมเป็นบ้านทหาร
อ๋อ
สัมภวุฒิประชานิเวศ 3เนี่ยมันสัมภวุฒิเป็นบ้านพักของทหารแล้วลุงก็เป็นประธานหมู่บ้าน
อืม
แต่ผมเกทั้งปล้นเขาขายยาลุงก็แบบขออย่าเข้าบ้านมาแล้วกัน ให้ผมไปอยู่ที่อื่นเขาไม่อยากให้อยู่เสียชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือว่ามึงอย่าเข้ามานะ
เพราะลุงผมเขายศพันโทผมก็ต้องเล่ร่อนไป
ครับ
นอนบ้านนู้นทีบ้านบางทีก็อยู่ป้ายรถเมล์
อยู่ป้ายรถเมล์ก็มี
อยู่มีครับชีวิตมันก็เลยแบบเอาวะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้เราอยู่สบายอ่ะไม่มีก็ปล้นเขามียาก็ขายมั่งความคิดตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ได้แล้วนะมันถลำไปแล้วไง
ชีวิต บทชีวิตมันลิขิตมาทำให้เราต้องคิดอย่างนั้นถูกไหมฮะในการที่เราเร่ร่อนในร้านที่เราต้องทำอะไรสักอย่างโดยการที่ว่าอ่ะไหนไหนไหนนะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
ก็เลย
กลับไปขายยา
เนี่ยนะฮะก็เลยคิดกลับไปที่จะค้ายาอีก
ใช่
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะครับ
43ตอนนั้นอายุ18กว่า 18
อันนี้เริ่มอายุนี่คือข้ามเกี่ยวไปที่เรือนจำ
เลยแล้วใช่
ถูกไหมฮะ
เลยแล้วก็
ก็ปล่อยอยู่แถวประชานิเวศ
ใช่ใช่ครับ
แถวนั้นแถวบ้านเรา
ใช่ปล่อยด้วยปล้นด้วยคู่กันไป
โอ้โหทีนี้มาสองอย่างเลยนะ
ใช่ สองอย่างใช่ใช่ครับ
ผัดกันไปเลยนะ
ก็โดนไปบำบัดพิเศษกลาง
เข้าไปในข้อหา
ร่วมกันจำหน่าย
ทีนี้เข้าไปวันแรกความที่เราเป็นเด็กนนท์ถูกไหม
ก็ ใช่ใช่
แต่เรามาเข้าที่เรือนจำเนี้ย
ครับ
เจอเพื่อนไหมฮะ
ก็ไม่เจอ เข้าไปครั้งแรกไปอยู่แดนสามพอแดนสามตอนนั้นเป็นแดนแรกรับเสร็จปุ๊บผมก็ไปเจอปาระเบิดที่นั่นแหละเข้าไปแรกผมก็โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ยจำมันเป็นอย่างนี้เลยวะ
อืม ครับ
ไปเจอหิวข้าวด้วยนะ
อ่าฮะ
เราก็รีบกินรีบอะไรไปเจอแบบข้าวต้มปลาระเบิดอะไรเงี้ยเขาก็
อืม
ข้าวต้มแล้วก็ใส่ปลาเค็มลงไปนะแล้วก็คนคนคน
ครับ อือหือ
ถึงคิวเอาก็ตักใส่ตักใส่ถึงคิวเราเนื้อได้ไม่ได้ไม่รู้ตักมามีก้างบ้างแหละมันก็ต้องกินเนี่ยนะ
โอ้ก็ต้องรับสภาพ
ก็ ใช่ต้องรับสภาพก็อยู่ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็จำแนกเพราะผมไปมีคู่คดีด้วยคู่คดีผู้ชาย3คนผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงก็แยกไปต่างหากเสร็จก็ตอนนั้นของกลางมากมันจะแดน4แดน5ปี 43เพราะผมก็โดนปล่อยจากวัยหนุ่มมา43
ครับ อือฮึ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ปล่อยมันได้ไม่กี่เดือนแล้วก็โดน43ต่อ
ระยะเวลาแค่
ผมอยู่ข้างนอกได้เต็มที่ไม่เกิน3เดือนไม่เคยเกินเลยบางทีใช่
ใช่ไหมโอ้โห
ก็โดนปี43เพื่อนผมก็ไปลงแดน5ของกลางมากมันจะมีแดน5กับแดน4
ซึ่งเพื่อนเราไปห้า
ใช่เพราะมัน3คน
ครับ
อยู่4 2คนอยู่5คนหนึ่ง
อืมคือเราก็คืออยู่สี่
อยู่4กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ครับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ยังดีหน่อยยังมีเพื่อ่นถูกไหม
ใช ใช่ครับ ก็อยู่ไปปุ๊บก็ทำงานมันต้องทำงานนะมันก็มีพับถุงแต่ผมอยู่กองงานกรอบรูปคือขัดกรอบรูปอ่ะ
ครับ
ก็ทำไปก็อยู่ก็ไม่ได้เกอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรตอนนั้นอยู่ไปจนตัดสินก็ตัดมา5 ปี 4
5 ปี 4นะร่วมกันจำหน่ายนะก็คือว่าคนละป่ะ
ครับ ร่วมกันจำหน่าย คนละ5 ปี 4
อืมพอตัดสินปุ๊บ
ก็อยู่ไปอยู่มาแล้วก็มีเมียเป็นกระเทยแหละ
อื
อยู่ที่แดนสี่แล้วเมียทำอยู่ร้านค้าก็ดึงผมไปอยู่ร้านค้าตอนนี้มันก็เริ่มสบายแล้วเพราะเรามีหน้าที่แล้วไง
ม อืม ครับ
เราเข็นของญาติฝากเข็นมาแจกในแดนอะไรเงี้ยมันก็
ความที่เราอยู่นานอยู่นานขึ้นเรื่อยๆนะเราก็เริ่มมีหน้าที่
ใช่ใช่เริ่มก็ เริ่มสบาย
ครับ
แต่ตอนนี้แดนสี่เขายุบไปให้ไปอยู่แดนเก้าตอนนั้นไปทำแดนเก้าอยู่แดนเก้าผมก็ทำอยู่ร้านค้าเหมือนเดิมก็สบายก็ไม่ได้อะไรก็ไปเจอวานมันตั้งบางวานตั้งแต่แดนสี่แล้วสี่
ครับ บางวานเราเนี่ยนะที่ออก EP ไปนะฮะ
ใช่ ใช่ก็เตะบอลอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันแดนเก้าอีกก็คืออยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยตอนหลังพอใกล้กลับแล้วพอผมไม่ได้ฟ้องใบแดงมาผมดวงดีไงไม่ได้ฟ้องใบแดงไม่มีใช่เขาก็เอาผมไปทำศูนย์กรรมก็ย้ายไปอยู่แดนสองผมก็ไป
อืม ครับ อืม มีความโชคดีนะ ก็ไปอยู่ศูนย์กรรมนี่เราได้ยังไงฮะในการพิเศษกว่านักโทษธรรมดา
ก็คือมีชั้นแล้วก็ไม่มีใบแดงอะไรอย่างเงี้ยเข้าหลักเกณฑ์เพราะผมได้ลงตีสี่ด้วยนะได้มาหุงข้าวตอนตีสี่ลงมาก็คือว่า
ครับ อ่าฮะ แล้วพวกนี้ได้แบบว่าพวกวันลดวันได้อะไรไหมได้หรือว่าได้
ไม่ได้ไม่ได้แต่คือว่าเรากินอยู่สบายไงคืออยู่ตรงนั้น
ไม่ได้ อืม แต่ก็ต้องมีคุณสมบัติที่แบบว่าก้าวเข้าเกณฑ์นี้
คือว่า ใช่ใช่ต้องเข้าเกณฑ์เขา
ไม่งั้นจะไปนักโทษอื่นๆไปอยู่ไม่ได้ต้องมีเข้าหลักเกณฑ์เขา
ใช่ ว่าโทษรอบแรกโทษเหลือเท่านี้ชั้นเท่านี้อะไรเงี้ยผมก็
อืม ครับ
ตัดสินใจไงไปอยู่ก็ต้องย้ายไปอยู่แดนสองเสร็จปุ๊บก็ไปอยู่แดนสอง
ครับ
แดนสองมันเป็นแดนตอนนั้นเป็นแดนหลายรอบพวกเกเกพวกหลายรอบเขาจะจำแนกอยู่แดนสองแต่ก็จะศูนย์กรรมก็จะนอนที่นั่นน่าจะมีสองห้องนอนที่แดนสอง
เฉพาะห้องสูตรกรรมเลยถูกไหมเพราะว่ามันต้องลงเช้าขึ้นมืดลงเช้าขึ้นมืดมันจะเป็นพิเศษหน่อย
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ใช่ ครับครับ
ครับ
ก็ไปอยู่ศูนย์กรรมก็ไปหุงข้าวไปอะไรเงี้ยครับก็อยู่ไปจนใกล้จะปล่อยแล้วแหละ
ครับ ขอถามเป็นความรู้นิดนึงนะอยู่สูตรกรรมใช่ไหมฮะในการทำอาหารเนี่ยคือขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างนี่นักโทษปรุงเองหรือเขามี
ครับ
สัดส่วนในการปรุงอยู่แล้ว
ปรุงเองครับปรุงเอง
แล้วแต่นักโทษคนคนนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
รสชาติจะออกมายังไงก็คือ
อยู่ที่เราใช่
สมมุติว่าเสือปุ่นทำแกงส้มหม้อนี้ก็คือหม้อนี้อร่อยไม่อร่อยก็คือมันรสชาติเสือปุ่น
ใช่ครับใช่ ใช่มันจะมีอยู่เตาข้าว
มีแผนกอะไรเตาข้าว
เตาข้าวนี่คือหุงข้าวอย่างเดียว
หุงข้าวอย่างเดียวเลย
แล้วก็แกง
แกงก็คือแกงอย่างเดียวเลย
ใช่แล้วก็มีพวกสับผักพวกอะไร
อ๋อ
มันเขาจะแบ่งแยกกันไว้ผมมาอยู่แรกๆก็ไปทะเลาะกับหนอน
ทะเลาะกับหนอนนี่คือ
อยู่กองขยะขนขยะ
ตาม step ไป
ใช่ตาม step
รับน้อง
โอ้โหแล้วหนอนตัวอย่างนี้
คือเช็คยอดหนอนทุกวันเลย
เช็คใช่
ทั้งหมดจัดแถว
นับยอดหนอน <laughs> ใช่
ดึบ
ใช่ โอ้ แล้วกลิ่นนี่คือว่าเราอาบน้ำเราเอาสบู่ฟอกไม่หายกลิ่นมันติดต้องใช้แบบน้ำยาเขาเรียกน้ำยาอะไรน้ำยาหมัก
ไม่หาย น้ำยา EM
ใช่น้ำยาหมักใช่ผมต้องเอาน้ำยาหมักอะมาอาบก็อยู่ไปอย่างนั้นครับ
ใช่ไหม น้ำยาหมัก แล้วนานไหมระยะเวลาอยู่กับหนอน
นะ ก็คุยกับหนอนก็นานเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาหั่นผักก็อย่างที่เขาบอกแหละ
ครับก็คือ
ตับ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 ฝาดตับตับตับฝาด
แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ มันต้องทำไม่ทันไง
โอ้โห
ตับตับฝาดตับฝาด
ที่สังเกตนะสังเกตมือไม่ว่านะครับสังเกตมือไม่ว่าถ้าใครสังเกตดีๆนี่สับสับกวาดสับสับกวาดอย่างนี้นะครับเรื่องจริงนะ
จริงจริง
โอ้ โหเนี่ยนะผมก็รู้ผมก็กินไปหลายปีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
มันทำไม่ทันถึงขนาดนั้น
มันไม่ทันใช่มันต้องแบบ รีบแบบ
แล้วพอเสือปุ่นไปเห็นเนี่ยเสือปุ่นคิดไหมไอ้เหี้ยตอนที่กูอยู่ข้างในแดนนี่คือกูกินแบบนี้เหรอวะเนี่ย
ถ้า ใช่ใช่
คิดไหม
คิดคิด
อ๋อมึงทำกันแบบนี้เนี่ยถึงว่าอร่อย
อืม ใช่ <laughs> เราก็เลยไอ้เราก็ลองทำบ้าง ทำเหมือนกันแล้วก็ทำเหมือนกัน
ก็คือว่าเรียงลำดับมาหั่นผักแล้วก็ค่อยมาขยับมาเรื่อยจนเป็นเชฟ
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็เป็นเชฟใช่แล้วก็ขยับไปอยู่เตาข้าว
เชฟปรุงอาหาร ทีนี้
ตอนนี้ก็ต้องลงตี
ขึ้นมาเรื่อย
4แล้วมาหุงข้าวมันเป็นกระทะใบบัว เมื่อก่อนมันยังไม่มีแก๊สตอนที่ผมอยู่อ่ะต้องไปตักแกบอ่ะไอ้ขี้เลื่อยอ่ะ
ครับ
เป็นถุงเป็นถุงไว้แล้วก็เอามาเทไว้มาตั้งมันเราต้องเป็นอ่ะ
ครับ
ต้องจุดเตาให้เป็นจุดเตาให้เป็นมันระเบิดนะเตาอ่ะ
เหรอฮะ
ใช่ถ้า มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนปล่องไฟ แล้วกระทะใบบัวสองกระทะแล้วก็มีปล่องข้างบน
ครับ อ่า
มันจะเป็นเตาคู่กันแล้วมันจะมีชั้นใช่แล้วมันจะมีชั้นไอ้ช่องเนี้ยนะ
นึกภาพตามนะ ครับ
เดี๋ยวไว้วางขี้กบวางขี้กบเราจะใส่กระสอบไป
อืม
วางเทลงมาแล้วก็วางให้มันอยู่อย่างนี้ ตอนนี้เราก็จะมาล่อไฟข้างล่าง
อืม
โดยเอาไฟถ้าเตาไหนติดแล้วก็ไปตักมาแล้วก็มาล่อเสร็จปุ๊บมันก็จะดูดเข้าไปเลยฟู เราก็คอยกระทุ้งเข้าไปข้างในข้างใน
อ๋อ โอ้โห
ไม่ให้ มันอุดรูถ้ามันอุดรูมันก็จะระเบิดดันออก
ดันออกมา
ใช่ใช่
ถึงกะถึงกับจะระเบิดได้เลยใช่ไหมถ้าทำไม่เป็น
ใช่ใช่ ใช่ก็อยู่ไปอยู่มาก็ตอนนี้คู่ดีผมพอคู่ดีผมก็เข้าเกณฑ์เหมือนกันก็มาอยู่ด้วยกันนั่นแหละก็ไปมีปัญหากับเสมียนแดน
เสมียนแดนสอง
เสมียนศุลกรรม
เสมียนศุลกรรม
ใช่ ผมก็ไปออกตัวเดี๋ยไปออกตัวให้คู่คดี
ความที่ว่าเป็นคู่อดีเรา
ใช่ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงไปยอมเขาทำไมวะ
อืมอืม
เออมันก็เลยจะไปล่อเขาแหละตอนนี้เขาก็แบนผมเลยเขาก็ไปบอกหัวหน้าศูนย์กรรมตอนนี้ก็แบนผมผมก็ไม่ได้ออกแล้วตอนนี้ผมก็โดนไปตีตะปูแล้ววันละ10
อืม ครับ
โล
โอ้โหตะปูตัวเล็กๆนะตะปูที่เป็นแบบว่า
ใช่มันจะมีแป้น
อ่า
ใส่เหล็กเข้าไปแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็มีมันจะมีประกับ
ครับมีหมวกหมวกใช่ตะปูที่มีหมวก
ตีปุ๊บนิ้วเกี่ยวปั๊บ
อืม
หยิบใส่ตีปุ๊บ
อืม
10 โลอ่ะ
ก็คิดสภาพโอ้โห
โอ้โห ผมไปอะไรวะเนี่ย
โป๊กปากโป๊ก
ขนาดทำ ทั้งวันยังไม่ได้10 โลเลย
ไม่ถึงยอดเขา
ใช่ก็ไม่รู้จะทำไงผมก็ใส่ทั้งแป้นใส่ทั้งค้อนแล้วก็เอาตะปูกบไปชั่ง แรกๆก็ผ่านพอหลังๆเข้าเกม ก็โดนตีอีก
เออบางคน <laughs>
มัน
นึกภาพไม่ออกก็คือว่าคืองานเสร็จอ่ะมันมีไม่ถึงที่จะส่ง่มันมีสมมติว่า5
ใช
โลอ่ะไปไหนๆก็ไหนๆวะเอาแป้นใส่ไปด้วยเอาค้อนใส่ไปด้วย
แป้นใส่ด้วยค้อนใส่ไปด้วยเพิ่มน้ำหนักให้มันใช่
เพื่อให้มันได้ อย่างน้อยก็ขาดนิดหน่อยก็ยังดี
ใช่ แรกๆก็
ได้ผ่าน
ไม่มีปัญหาผ่านพอหลังๆเข้าเริ่มเกมเนี่ยเขาเทมาโอ้โหทั้งแป้นทั้งค้อน
แล้ว <laughs>
เรียบร้อยแต่แดนสองมันต้องดิ้นรนไงมันแบบ
ครับ
มันไม่เหมือนแดนสี่แดนห้า
นะ
มันเป็นแดนที่แบบวัยรุ่นหน้าลายตัวลายหลายรอบอะไรเงี้ย
อืม นะเรามาคิดย้อนเลยกลับไปกูไม่น่าไปเดินตามเรื่องมันเลยอะไรเงี้ย <laughs> คิดว่า
มันก็ ใช่คิด ใช่จากกินสบายๆก็ต้องมากินแย่งกันอะไรเงี้ยก็
เออ นึกภาพตอนเราเขี่ยเลยไหมเวลากิน
ครับใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ก็
ทีนี้ก็อยู่นานไหมในการทำ
อยู่จน
ไอ้ตะปู
447
ครับ
อภัย47ผมก็ได้มา เหลืออีกหน่อยใช่ใช่ใช่ผมก็มาปล่อย48 ปล่อยจากบำบัดพิเศษกลาง
ได้อภัยโทษครับ ครับ ได้อิสรภาพ
ได้อิสรภาพ
ก็คือว่าไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่ที่บำบัดเลยรอบนี้บำบัดพิเศษกลางนะจนครบปล่อย
ไม่ได้ไปไหน ใช่ใช่ ใช่ ครับ
กี่รอบแล้วเนี่ยหลายรอบแล้วนะออกมารอบนี้เป็นไงความคิดเปลี่ยนไหมฮะ
ครับหลายรอบแล้ว ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนอีก
ใช่ครับเหมือนเดิม
วิชา
รอบนี้หนักกว่าเดิมแล้วก็เลยตอนนี้ปล้นเขาเลยปล้นไม่ปล้นพ่อค้ายาแล้วตอนนี้รอเขาเลย
ปล้นอะไรฮะ
ปล้นทรัพย์เลยครับไล่มาเลยตอนนี้ก็
โอ้โห เราไม่ต้องพูดนะว่าปล้นอะไรนะอ่ะ
ใช่ใช่
ทีนี้การปล้นนี้หลายครั้งไหมกว่าจะพลาดอีก
ก็ได้สักพักหนึ่งเพราะผมอยู่ไม่เคยถึง3-4
ครับ
เดือนข้างนอก
เอาสักพักหนึ่งจริง
ปล่อยสี่ปล่อย48 48ผมก็โดนอีกพลาดอีก
ปล่อย 48 48เข้าอีกแล้วนะฮะ
เข้าอีกรอบแล้วปล่อย43 จากวัยหนุ่ม43โดนบำบัดต่อ
กลัว ครับ
มาปล่อย48
48โดนที่
โดน 48โดนที่นนท์อีกคดีปล้น
ทีนี้เข้าเรือนจำจังหวัดนนท์
นนทบุรีกลับมาอยู่เรือนจำบ้าน
แต่รอบนี้ค่อยชั่วหน่อยเป็นเรือนจำบ้านตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
ถือว่าเรือนจำพื้นที่
ใช่
ทีนี้เข้าไปมีคู่ดีไหมรอบนี้
เข้าไป 14คนครับ
โอ้โห
14คน
แจ้งข้อหาอะไรนะร่วมกันปล้น
ร่วมกันปล้นผมโดนไป3ปล้นปล้นแรกกักขังทำร้ายร่างกายปล้น2มียาน
ครับ
มีอาวุธปืนแล้วก็อีกปล้นหนึ่งปล้นที่3ก็ปล้นธรรมดา
ก็คือว่าต่างกรรมต่างวาระหมดเลย
ต่างกรรมต่างวาระ14คน
โอ้โห
โดนยกแก๊งเพราะตอน
ก็คือว่าแก๊งเราเลยนะครบเลยไม่มีใครรอดเลย
ใช่ใช่ ใช่เพราะตอนหลังออกไปเนี่ยมันเราแบบรวมมาแล้วสะสม ไอ้ต้องสมใช่กองกำลังมาตอนนี้ก็เอาเส้นนี้ไอ้นี่ออกไป2คน
กองกำลัง อ๋อมี
ปั๊บใช่ปล่อยเราเริ่มปล่อยสายแล้วเสร็จปุ๊บไอ้สองคนนี้กลับมาไอ้สองคนนี้ไปสายนี้ปุ๊บแล้วตอนนี้ที่มัน14คนเพราะว่ามันสลับกัน
จ่ายเป็นระบบแบบนี้เลย ครับ
วันนี้ไอ้นี่ออกไอ้นี่อีกวันไอ้นี่ออกไอ้นี่
อ๋อ
มันก็เลยแบบ นัวกันไปพันกันไป14คนเลย
เป็นโซ่ไปเลยทีนี้
เป็นโซ่ไปเลยก็เรียบร้อยยกแก๊งเข้าไปเลย
เขาจะบอกว่าเสือปุ่นเป็นคนจ่ายงาน
ใช่ใช่เราเป็นคนจ่ายใช่
ใช่ไหม ไปนี้ ไปนี้วันนี้ไปนี้แล้วของที่ได้มาก็คือรวมกัน
ใช่ใช่ มารวมกัน
สุดท้ายก็ของมากองรวมกันแล้วก็ได้เงินมาอะไร
ใช่แล้วก็ไปขายใช่แล้วก็แจงแบ่งกัน
แล้วก็มาแบ่งกัน สุดท้าย14คนมีชื่อแก๊งไหมฮะ
ที่เขาลงข่าวมันเขาเรียกแก๊งจับฉ่ายปล้นใช่เพราะว่าปล้นทั่วไปหมด
แก๊ง ทีนี้เข้าไปเรือนจำจังหวัดนนท์ตอนนั้นเป็นเสือปุ่นยังฮะหรือว่าเป็นปุ่นธรรมดาอยู่
เป็นเสือแล้วตอนนั้นใช่
เป็นเสือปุ่นแล้วใช่เพราะว่าเนื่องจากการปล้น
ใช่
ก็เลยเพื่อนเป็นเรียกเสือปุ่นไปเลย
ครับก็เข้าไปเราคดีใหญ่เขาก็จะต้องตีตัวประจำเพราะนนท์คดีฆ่า
ครับ
คดีปล้นคดียา
ครับ
เยอะพวกนี้จะใส่ตัวประจำหมดเสร็จปุ๊บตอนนั้นบ้านยังไม่มีบ้านปชนด้วย
เข้าไปนะ
ใช่ครับพวกผมก็ไป
เป็นจังหวัดนนท์จริงแต่ไม่มีบ้านของปชนก็คือประชานิเวศเนี่ย
ใช่ ปชน ไม่มีใช่ใช่
ครับ
ตอนนี้ผมไปแล้วผมเข้าไปกันเยอะเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อบ้านเราวะก็เลยเนี่ยที่มาของปชน
อ๋อ
ใช่ผมก็เลยไปตั้งปชนกัน
นี่นะฮะ นี่นะที่ผมเปิดคลิปไปนะฮะว่าเสือปุ่นปชน3นี่นะครับคือจุดเริ่มต้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับปี48แล้วก็ไปตั้งบ้าน
14 คนนั้นคือบ้านปชน
ใช่แล้วก็ตอนนี้เราก็รอรับเด็กแถวบ้านละมาก็
บ้านแรก ครับ
จะใช้ปชน
<coughs> แล้วไม่มีความที่แบบว่าคนนู้นคนนี้มาคอมเมนต์เราเหรอว่าในการที่มาถึงแล้วมาตั้งบ้านเลย
เพราะส่วนมากจะเพื่อนกันหมดเขาเจอเรามาตั้งแต่ข้างนอกแล้วเงี้ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ไม่ค่อยมีใครยุ่งไม่ค่อยมีอะไร
นะฮะแล้วตอนนั้นรอยสักเราเริ่มเยอะยัง
เพราะ เยอะแล้วครับเริ่มเยอะแล้วเสร็จปุ๊บผมก็เสาร์อาทิตย์นะเสาร์อาทิตย์เขาจะไม่ให้รวมเสาร์อาทิตย์คือถ้าใส่ตัวประจำวันหยุดจะต้องโดนล็อกล้อไว้จะขังไว้ในตึก
เยอะแล้ว นะ ครับ ห้ามออกมา
ห้ามออกมาใช่
กักบริเวณ
กักบริเวณใช่แต่วันนั้นผมก็อยู่ขังอยู่บนตึกอะก็นอนดูโทรทัศน์แล้วเด็กในบ้านมาตะโกนตรงเพราะมันจะมีห้องน้ำที่เราอยู่ในตึกอะตึกมันจะเป็นตึกอย่างนี้มันจะเป็นห้องสองฝั่งแล้วจะมีสายกลางก็คือเขาก็จะปล่อยอยู่สายกลางแล้วก็เขาก็จะเปิดห้องไว้ให้เราห้องนึงไว้เราเข้าห้องน้ำถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรอย่างเงี้ยผมก็นอนดูหนังนอนสักอะไรอะไรเสร็จปุ๊บน้องมาบอกพี่โจทย์พี่เข้ามาผมก็เลยถามใครวะก็เลยบอกไอ้นี่มาปุ๊บ
ครับ อ๋อ ครับ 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 ครับบอกชื่อมา
ถ้าเป็นบอกชื่อมาบอกมันเป็นอสไง มีแผลกันข้างนอก
อสนี่คือว่าเจ้าหน้าที่อาสา
คือว่าเจ้าหน้าที่อาสา พกปืนดีสองกระบอกกลางแบบอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย
แล้วเคยมีเรื่องกับเราข้างนอก
แรกๆก็ไม่มีกับเราหรอกมามีตอนผมโดนจับใจนี่พี่สาวผมแล้วพี่สาวผมมาบอกผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอใช่รอเลย
ครับ อ๋อ รอเลย
ตอนนี้เราก็ล้อหลอกเลยตอนนี้สนุกไปแล้วไง
พอรู้แล้วหลังเนี้ย
โผล่ไปปั๊บพอเขายิงเราหลบเข้ากำแพงไอ้ตึกเรือนนอนปึ้ง
กลายเป็นแบบว่าล้อหลอกไปอีกสนุกไปอีก
ตอนนี้ ใช่ สนุกอีกอันนี้ไม่โดนไง
ครับ
ตอนนี้โผล่ไปทีท่าไหนไม่รู้พึ่ง โดนเขาแขนมันเป็นรอยไหม้เลยนะไอ้เหี้ยกูเหนียวปะวะเพราะใส่เสื้อยันหลวงพ่อเปิ้ล ไอ้เหี้ยกูเหนียวปะวะแล้วก็มองเหี้ยไหม้แต่ไม่เข้าเว้ย
อ๋อ